โอเค เรามานั่งร้านลาบ ลาบลุงถา โอ้อ่ะเดี๋ยวดูเมนูก่อน ลาบลุงถา
เป็นเนื้อ
ณ เชียงใหม่ เอาขอไส้อั่ว โอเค บอลว่าเลยครับเอ้บรรยากาศเพื่อนๆลูกค้าสวยงาม โอ้บรรยากาศบ้านเจ้าของ เรามานั่งอยู่ที่ร้านลาบลุงถา บรรยากาศหน่อย บรรยากาศหน่อย เออคึกครื้นคึกครื้นเออ ลาบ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 โอ้ ขายดีขายดี นี่ มุมลาบเพื่อนๆมุมลาบ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันเนาะ มาเหนือแล้วต้องกินลาบ อ่ะบรรยากาศ อืม บรรยากาศโอเคนะ อืม ลูกค้าหามุมได้ข้างนอกก็มี นี่ข้างนอก เด็ดลู่อ่ะนี่ยำยังโอเคเครื่องเคียงเพื่อนๆต้องอย่างนี้ลาบเลือดไส้อั่วไส้อั่วเพื่อนๆโอเค
หัวท้ายก็ได้
ชิมไส้อั่วก่อนเพื่อนๆ
ขอช้อนกลางเพิ่มได้ไหมครับ
ไส้อั่ว อืมกลิ่นก็โอเคเลยอ่ะ มาแล้วเพื่อนๆมาแล้วต้องทานภาคเหนือลาบควายสีดำๆหน่อยนี่ลาบหมู จานน้อยๆลาบหมูลาบควายเอาลาบควายก่อนเพื่อนๆหาทานยากแถวอีสานไม่มีนะมีแต่เนื้อนะควายเขาไม่ค่อยเล่นแพงอยากกินควายต้องมาเหนืออืม